ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่เจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ค่ะ ปัญหาก่อนหน้านี้ก็คือเวลาที่เราใส่แว่นแล้วเนี่ย แว่นมันตกลงมาเพราะว่ามันไม่มีตรงนี้ให้ แล้วก็เวลาถ่ายรูปน่าจะดูแบนๆนิดนึง ดูแบบไม่มีมิติ ก็เลยมาทำจมูกมาที่นี่ค่ะ ก็บอกคุณหมอว่าอยากได้ทรงจมูกเดิม ดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่ามีตรงสันตรงนี้ให้หน่อยนึง ก็ด้านข้างก็จะเห็นว่า มีธรรมชาติค่ะ ก็หลังจากทำมาแล้วนะคะ ก็มีแต่คนทักว่าเฮ้ยสวยขึ้น แต่บางคนก็ไม่รู้ว่าเออเราไปทำจมูกมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ทำได้สองอาทิตย์แล้ว วันนี้คุณหมอนัดมาตัดใหม่นะคะ ก็มีกลับบ้านไปประคบเย็น ก็คือคุณหมอมือเบามาก ไม่ช้ำ ค่ะ ก่อนทำก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็เข้าไปก็เจอคุณหมอ คุณหมอก็ถามว่า เออ ต้องการแบบไหน ธรรมชาติหรือเปล่า หรือว่าโด่ง หรือว่ายังไง ก็บอกคุณหมอว่าอยากได้ธรรมชาติให้เข้ากับหน้าหนู แล้วก็ทำมาสวยๆ ระหว่างทำก็แบบคุยกับหมอไปด้วย ก็ทำไม่เจ็บ ฉีดยาไม่เจ็บ ก็ยังคุยกับคุณหมอว่าคุณหมอสวยๆนะคะ อะไรอย่างนี้ ขอธรรมชาติ ก็ทำออกมาก็ธรรมชาติแล้วก็พอใจค่ะ ค่ะ ก็เวลาออกไป present งานหรือว่าถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ ก็ดูแบบว่าเฮ้ยตัวเองสวยขึ้น แล้วก็มีแต่คนชมว่าเฮ้ยสวยขึ้นไปทำอะไรมาอะไรอย่างนี้ ใครที่จะมาทำจมูกที่นี่นะคะ ก็คือคุณหมอมือเบามาก ย้ำว่ามากๆเลย แล้วก็ทำออกมาสวยค่ะ แล้วก็ที่นี่ทำเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้เลย สวยธรรมชาติเลยค่ะ